กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยข้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูป๊อปในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยข้าว และวันนี้ครูป๊อปจะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องประเพณีเกี่ยวกับข้าว จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ประเพณีเกี่ยวกับข้าวจะประกอบไปด้วย พิธีกรรมก่อนการปลูก พิธีกรรม ช่วงเพาะปลูก และพิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยว พิธีกรรมก่อนการปลูก
เดี๋ยวเรามาฟังพิธีกรรมก่อนการปลูกข้าวกันนะคะ ก่อนการทำนาเนี่ย หากชาวบ้านเกรงว่าปีนั้นฝนจะน้อย ก็จะมีการทำพิธีขอฝน มักจะใช้วิธีการที่แปลกพิสดาร เป็นสิ่งที่ไม่พบเห็นในชีวิตประจำวัน การขอฝนมีวิธีการต่างๆ เช่น ประเพณีแห่นางแมว เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ นั่นเป็นประเพณีพิธีกรรมขอฝนของเกษตรกรไทย ในอดีตพบเห็นได้ในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเมื่อใกล้ถึงฤดูเพาะปลูก แต่ฝนก็ยังไม่ตกสักที หรือว่าตกช้ากว่าปกติ เหล่าบรรดาข้าวในนา พืชในสวนก็จะขาดน้ำแห้งตาย ทำให้เดือดร้อนกันไปทั่ว เชื่อกันว่าสาเหตุที่ฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาล เกิดความแห้งแล้งมีหลากหลายสาเหตุ ทำให้ต้องแห่นางแมวเพื่อให้ฝนตกลงมา ส่วนความเชื่อที่ว่าทำไมต้องใช้แมวขอฝนนั้น เพราะคนไทยในสมัยก่อน เห็นว่าแมวเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำกลัวฝน หากฝนตกเมื่อใดแมวจะร้อง คนโบราณจึงถือเป็นเคล็ดไว้ว่า ถ้าแมวร้องแสดงว่าฝนกำลังจะตก โดยนางแมวที่นำมาแห่ในพิธีนั้น ต้องเป็นแมวเพศเมีย สายพันธุ์สีสวาท เพราะแมวพันธุ์นี้มีสีขนเป็นสีเทาเข้มคล้ายสีของเมฆฝน และมีแววตาเป็นสีเหลืองอมเขียว คล้ายต้นข้าวในทุ่งนา หรือจะใช้แมวดำก็ได้ จำนวน หนึ่งถึงสาม ตัว มาใส่กระบุงหรือตะกร้าแล้วแห่ไปรอบๆหมู่บ้าน หากขบวนแห่ผ่านหน้าบ้านใคร ก็ให้สาดน้ำใส่แมว เพื่อให้ส่งเสียงร้องออกมาจะได้ดลบันดาลให้ฝนตกลงมาตามความเชื่อ จนกลายเป็นพิธีแห่นางแมวสืบต่อมานั่นเอง ต่อไปเป็นพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นการรวมพระราชพิธีสองพิธีเข้าด้วยกันคือ พระราชพิธีพืชมงคล เป็นพิธีสงฆ์ จัดขึ้นเป็นการทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ เช่น ข้าวเปลือก ข้าวเหนียว ข้าวฟ่าง ข้าวโพด ถั่ว งา เผือก และมัน และพืชพันธุ์อื่นๆ เพื่อให้ผลผลิตเหล่านี้เจริญงอกงาม และอีกพิธีหนึ่งก็คือ พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ หรือพิธีแรกนา หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าแรกนาขวัญ ซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์ที่มีมาหลายพันปี และมีในชาติต่างๆ เช่น จีน อินเดีย เป็นต้น จัดขึ้นเพื่อเป็นพิธีแรกไถก่อนที่ชาวนาจะทำพิธีแรกนา ในนาข้าวของตนเอง เสมือนหนึ่งเป็นสัญญาณเตือนเพื่อบอกว่าเวลาแห่งการทำนาได้มาถึงแล้ว ให้ชาวนาเตรียมตัวให้พร้อมในการทำนา สืบเนื่องจากคนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ทั้งยังปลูกข้าวเป็นอาชีพ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำรงชีพ
พิธีกรรมในช่วงเพาะปลูก
เรามาดูพิธีกรรมในช่วงเพาะปลูกกันนะคะ เพราะชาวนาเชื่อว่าแม่โพสพช่วยปกปักรักษาต้นข้าวให้เติบโต จึงเกิดพิธีแห่งความศรัทธาในการเรียกขวัญแม่โพสพสู่นา ในโบราณ พิธีสู่ขวัญหรือทำขวัญข้าวจะทำทั้งหมดสี่ช่วงเวลา นั่นคือ ตอนลงมือไถหว่านครั้งแรก ตอนข้าวเริ่มตั้งท้อง ตอนเก็บเกี่ยวขนข้าวขึ้นลาน และตอนขนข้าวเข้ายุ้งฉาง
พิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยว
ต่อไปเป็นพิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยว ซึ่งพิธีแรกก็คือพิธีแรกเกี่ยวข้าว เมื่อได้เวลาข้าวสุกพร้อมเกี่ยวแล้ว เจ้าของนาจะต้องหาวันดีๆ เพื่อทำพิธีแรกเกี่ยวเสียก่อน ที่จะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวทั้งผืนนา และเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวไว้เป็นขวัญข้าว ซึ่งก็คือข้าวมงคลที่ใช้ประกอบในพิธีสู่ขวัญ และเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ในพานใบตองที่เราเรียกว่าบายศรี โดยพิธีจะเริ่มด้วยการปลงข้าวขออนุญาตแม่โพสพ ว่าจะเก็บเกี่ยวและบนบานให้ได้ผลผลิตดี แม่โพสพปกป้องไม่ให้เกิดอันตราย ระหว่างการเก็บเกี่ยวด้วย และเมื่อเกี่ยวข้าวขึ้นลอมเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีพิธีปลงข้าวที่นิยมทำในวันอังคารหรือวันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะนวดข้าวต่อไปค่ะ เรามาฟังประเพณีก่อเจดีย์ข้าวเปลือกกันนะคะ ประเพณีก่อเจดีย์ข้าวเปลือก หรือบุญข้าวเปลือก เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนาน ถ้าเด็กๆเคยได้ยินประเพณีขนทรายเข้าวัด ประเพณีก่อเจดีย์ข้าวเปลือกก็อยู่ในแนวคิดเดียวกัน โดยชาวนาจะนำข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยวใส่ในกระบุง แล้วนำมารวมกัน ก่อเป็นเจดีย์เพื่อทำบุญถวายให้กับวัด ตามธรรมเนียมว่ากันว่าชาวนาจะปลูกข้าวไว้ ทำกิน ทำบุญ และทำทาน ทำกินก็คือการปลูกกินเอง เหลือกินก็นำไปขายเพื่อนำเงินมาจับจ่าย ส่วนทำบุญก็คือการถวายวัด แต่ถ้าหากเมื่อถึงหน้าแล้งแล้วข้าวหมดก็ยังกลับมาขอปันที่วัดได้ ส่วนทำทานก็คือการแบ่งปันให้กับคนยากจนเป็นน้ำใจ วันนี้คุณครูก็มีเกมภาพตัดต่อสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูภาพนะคะว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพอะไร ไหนใครทายถูกบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นภาพประเพณีแห่นางแมวนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเลือกภาพชิ้นส่วนทางด้านขวามือนะคะว่าเป็นชิ้นส่วนภาพกอไก่หรือภาพขอไข่ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะเก่งมากเลยค่ะ ภาพที่ถูกต้องก็คือภาพกอไก่นั่นเอง คุณครูมีอีกภาพหนึ่งค่ะ อ่ะ เด็กๆดูนะคะว่าภาพนี้เป็นภาพพิธีอะไร ไหนใครตอบได้บ้าง เก่งมากเลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนที่หายไปฝั่งทางด้านขวามือ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพกอไก่หรือภาพขอไข่คะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาคิดนะคะ ภาพที่ถูกต้องคือภาพขอไข่นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับเด็กๆที่ตอบถูกต้องทั้งหมดสองข้อนะคะ วันนี้นะคะก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในหน่วยใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ